สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr.10 กับช่อง Mr.10 Channel วันนี้นะครับผมจะมาชวนเพื่อนนะครับ มาทดสอบกับแบบทดสอบทางจิตวิทยานะครับ ที่มีชื่อว่า The Castle Test นะครับ แบบทดสอบจิตวิทยาปราสาทนะครับ โดยแบบทดสอบนี้นะครับ จะเปลี่ยนจิตใจของเพื่อนๆให้เป็นปราสาท แล้วเข้าไปค้นหาดูว่าในปราสาทนั้นเป็นยังไง จิตใจของเรามันเป็นยังไงนะครับ โดยแต่ละคำตอบนะครับ จะสะท้อนมุมมองในการแก้สถานการณ์ต่างๆของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ข้อที่ 1 คุณยืนอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าปราสาท คุณคิดว่าทางเข้านั้นจะมีหน้าตาอย่างไร A แค่ประตูธรรมดาบานหนึ่ง B ประตูที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้และเถาวัลย์ หาทางเข้าได้ยาก C เป็นประตูไม้บานใหญ่ประกอบไปด้วยเหล็ก และดูน่ากลัว ข้อที่ 2 เมื่อคุณเดินผ่านประตูของปราสาทเข้ามาแล้ว คุณพบว่าปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทร้าง คุณคิดว่าคุณจะเห็นสิ่งใดเป็นสิ่งแรก ข้อ A ห้องสมุดขนาดใหญ่ที่มีหนังสือเต็มกำแพง ข้อ B กองไฟขนาดใหญ่ที่มีเปลวไฟร้อนมากๆ ข้อ C ห้องโถงขนาดใหญ่กับโคมไฟสวยและพรมแดง ข้อ D ทางเดินยาวแต่มีประตูปิดอยู่แทบทุกบาน ข้อที่ 3 เมื่อคุณมองไปรอบๆเพื่อหาบันไดขึ้นไปยังชั้นบน บันไดนั้นจะมีหน้าตาอย่างไร ข้อ A บันไดกว้างใหญ่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่นำพาไปทางไหนได้ ข้อ B เป็นบันไดวนและสูงชัน ข้อที่ 4 เมื่อคุณได้ถึงชั้นบนแล้ว คุณเข้าไปในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง และห้องนั้นก็มีหน้าต่างอยู่บานหนึ่ง คุณคิดว่าหน้าต่างนั้นจะมีขนาดแบบไหน ข้อ A หน้าต่างแบบปกติ ข้อ B หน้าต่างขนาดเล็กมากๆ ข้อ C หน้าต่างใหญ่ใหญ่ขนาดเกือบเท่ากำแพง ข้อที่ 5 เมื่อคุณมองไปนอกหน้าต่างแล้ว คุณจะเห็นสิ่งไหน ข้อ A คลื่นทะเลที่กำลังซัดโขดหินอย่างแรง ข้อ B ป่าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ข้อ C หุบเขาที่เขียวขจี ข้อ D เมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ข้อที่ 6 ตอนนี้คุณได้กลับมาสู่ชั้นล่าง และอยู่ตรงจุดเดียวกันกับที่คุณเข้ามาในครั้งแรก แล้วตอนนี้คุณได้เปิดประตูห้องที่อยู่หลังสุดของปราสาท คุณก้าวออกไปจากปราสาท คุณจะเห็นสิ่งใด และมีหน้าตาแบบไหน ข้อ A เต็มไปด้วยหญ้าพืชต่างๆ ไม้หักและลวดหนาม ข้อ B ดอกไม้แสนสวย และได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ข้อ C ป่าขนาดเล็ก แต่คุณมองว่าถ้าได้ตกแต่งสักนิดหน่อย มันจะดูสวยงาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบบทดสอบทั้ง 6 ข้อนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูคำตอบว่าจะตรงกับจิตใจของเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ ข้อที่1นะครับ ประตูนั้นนะครับเป็นตัวแทนของทัศนคติของคุณต่อประสบการณ์ใหม่ๆ หากคุณเลือกข้อ A นะครับ ประตูธรรมดาแสดงว่าคุณไม่กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ และยินดีที่จะลองสิ่งต่างๆ อย่างไม่รอช้า ถ้าคุณเลือกข้อ B ประตูที่ปกคลุมไปด้วยไม้ต่างๆ และเถาวัลย์หาทางเข้าได้ยาก ตอนนี้นะครับ คุณยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรในอนาคต แต่ถ้าคุณเลือกข้อ C ประตูใหญ่น่ากลัว แปลว่าคุณกลัวในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ และไม่อยากออกจากจุดที่คุณรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย ข้อที่2นะครับ พื้นที่ในปราสาทที่คุณเจอครั้งแรกนะครับ จะบ่งบอกว่า คนรอบข้างนั้นนะครับ คุณเชื่อว่าคนเหล่านั้นน่ะจะมองคุณอย่างไร ข้อ A ถ้าเป็นห้องสมุดนะครับ แปลว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหา ข้อ B กองไฟขนาดใหญ่ คนรอบข้างจะมองคุณว่าคุณน่ะเป็นคนอบอุ่นและเอาใจใส่ ข้อ C ห้องโถงขนาดใหญ่ แสดงว่าคนรอบข้าง มองว่าคุณชอบสร้างความตื่นตาตื่นใจให้คนรอบข้างเสมอ ข้อ D ทางเดินยาว แสดงว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงได้ยาก และไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ข้อที่3นะครับ สำหรับบันไดนะครับ เป็นตัวแทนของรูปแบบการใช้ชีวิตในจินตนาการของคุณนะครับ ข้อ A นะครับ บันไดที่ดูกว้างใหญ่ แต่ไม่รู้จะว่าจะพาเราไปที่ไหนนะครับ คุณมองว่าการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ มันดูเหนื่อยและลำบาก ข้อ B บันไดวนสูงชัน แปลว่า คุณมองว่าชีวิตคือสิ่งสวยงาม ข้อที่ 4 นะครับ หน้าต่างที่คุณเห็น จะบ่งบอกถึงความรู้สึกของคุณในตอนนี้ ข้อ A หน้าต่างแบบปกติแสดงว่าคุณรู้สึกปกติกับทุกๆสิ่ง ข้อ B หน้าต่างบานเล็ก แปลว่าตอนนี้คุณรู้สึกซึมเศร้าและกดดัน ข้อ C หน้าต่างบานใหญ่ แปลว่าคุณรู้สึกเป็นอิสระจะทำอะไรก็ได้ ข้อที่ 5 สิ่งที่คุณเห็นนอกหน้าต่างคือภาพรวมของชีวิตของคุณ ข้อ A คลื่นทะเลแรงแปลว่าชีวิตของคุณมีเรื่องให้ตื่นเต้นเกือบตลอดเวลา และเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ข้อ B ป่าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ แปลว่าชีวิตของคุณนั้น ไม่ชอบการเข้าสังคม ชอบเก็บตัวและชอบอยู่กับตัวเองมากกว่า ข้อ C หุบเขา แปลว่าชีวิตของคุณนั้นสงบดี ไม่เครียดจนเกินไป ข้อ D เมืองเล็กๆ แปลว่าชีวิตของคุณนั้นต้องการการเข้าสังคม ต้องการผู้คน ข้อที่ 6 ส่วนที่อยู่ข้างหลังปราสาท คือสภาพอนาคตที่คุณมองเอาไว้ ข้อ A เต็มไปด้วยหญ้าหนามและไม้หัก คุณมองว่าอนาคตนั้นอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ข้อ B ดอกไม้สวยงาม แปลว่า ในอนาคตนั้นจะต้องดีอย่างแน่นอน ข้อ C ป่าขนาดเล็ก แม้ว่าคุณจะคิดในแง่บวก แต่คุณก็ยังกังวลว่าสิ่งที่คุณทำนั้น คุณจะทำมันไหวไหม ก็จบไปแล้วนะครับกับแบบทดสอบจิตวิทยาแห่งปราสาทนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับที่เพื่อนๆคิดไว้แค่ไหนนะครับ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกเล่าให้กันฟังด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดถูกใจ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ